ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังกันถึง part ที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยจำได้ละ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ การฟาร์มของฟาร์ม ฟาร์มหิน ฟาร์มหินกับฟาร์มเหล็ก โอเค ก็มีคนถามอยู่ว่าฟาร์มหินเยอะๆ ฟาร์มเหล็กเยอะๆ ใช้ตัวไหน โอเค วันนี้เราก็จะมา บอกว่าตัวตัวไหนฟาร์มหินฟาร์มเหล็ก โอเค เราไปดูตัวฟาร์ม หินก่อน ตัวฟาร์มหินก็ตัวนี้ มันเหมือนตัวนิ่มอ่ะ แล้วมันมีหางตุ้ม บางคนก็เรียกตุ้มบางคนก็เรียกว่าตัวนิ่มในเกมอ่ะ ก็คือหน้าตาอย่างนี้แหละ มันชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออก โอเค เราก็ไปดูตัวนิ่ม มันจะจับก็ มีทั่วไปในเกาะ แถวหาดแถวในป่าอะไรเงี้ย มีจริงจังหาไม่ยากอ่ะ โอเค เรามาดูตัวนิ่มกันก่อน ตัวนิ่มหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ มีหลายสีหลายสันให้เลือก สีนี้น่าจะผมว่าสวยที่สุด สีออกฟ้า โอเค แล้วก็ มาลองดู ตัวนี้ผมอัพ อัพ ค่าโจมตี สองพัน กับอีกตัวนึง ตัวนี้รู้สึกจะ อัพ ไม่ได้อัพโจมตีนะ อัพแค่ สองร้อย ปกติ แล้วก็อัพ น้ำหนักเยอะๆ ไว้เก็บเยอะๆ โอเค เราตัวนี้ก่อน ทุบทีก็ สองร้อยแปดสิบ ห้าร้อย นี่คูณสิบนะ ก็ประมาณ ห้าสิบ อัน ถ้าเซิร์ฟคูณหนึ่งประมาณนั้น โอเค เราลองอีกตัวค่าโจมตีมันต่างกันไง มันจะไม่เท่ากัน นี่ตัวโจมตี สองพัน สองพัน โจมตี สองพัน ทุบทีเดียวแค่นั้นแหละครับ พันสาม <laughs> ได้มากกว่าตัว อัพแค่ สองร้อย อ่ะ ได้หลายเท่า ก็ ดี สำหรับ ทำบ้านหิน ไงก็ต้องทำอยู่แล้วแหละเราทำบ้านหินเนี่ย ก็ต้อง มีสักตัวหนึ่งไว้ฟาร์มไง ส่วนจะให้มันไปตีเองก็ตั้ง ตั้งให้มันเดินเนี่ย มันเดินอย่างมันเดินตีเอง พอเวลามันหนัก เดี๋ยวมันก็จะหยุดตี มันจะอยู่นิ่งๆ นี่มันคงเต็มแล้วมั้ง เดี๋ยวเอาของออกก่อน ยัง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  ตีไหมตีไหม ถ้า ถ้ามันหนักแล้วมันจะหยุดตีอ่ะ เดินบน เดินบน เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาหินเอาก่อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อืม อืม ไป ตีเลย เดินไปไหนเนี่ย <laughs> เดินวนไปก็วนมา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวดิ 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 จัดการมัน ทุบเข้าไป <laughs> ปิว โอเค แล้วก็ปล่อยให้มันเดินไปเดินมาก็ได้ ปล่อยเก็บหิน แต่มันก็เสี่ยงไง เสี่ยงมันจะหาย เดินไปไหนหาย หายเข้าป่าเราไม่เห็น เผื่อพวกตี หายไปอีก <laughs> นี่ไงมันจะตีให้เอง ทุบทีเดียว เพราะความ เราพลังความโจมตีเราอัพไปเยอะไง แล้วก็ฟาร์มหินเพลินๆเลยอย่างเงี้ย หาสักสองสามตัวมานั่งฟาร์มหินกัน สนุกสนาน คนละตัวสองตัว <laughs> โอเค น่าจะเข้าใจสำหรับตัวฟาร์มหิน ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่ โอเค ปล่อยมันไปหาหิน เองแล้วกัน <laughs> โอเคครับ เราก็ไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวหนาม หลังหนาม หางหนาม ก็จะเป็นตัวงี้ หลัง หลังหนาม หางหนาม ตัวนี้ไว้ฟาร์มเหล็ก ฟาร์มก้อนเหล็ก โอเค เราไปดู การฟาร์มเหล็กแล้วกัน เดี๋ยวจะไปบนเขา เขาบนเขาเหล็กเยอะอะ แถวแถวนี้ไม่ค่อยมีอะ มีตีนเขา บนเขาอะไรเงี้ย แถวพื้นไม่ค่อยมีหายาก ในถ้ำก็มีบางที่ หายากเหมือนกัน แต่ก็มีตัวนี้ก็สบายหน่อยไง ตีได้เยอะ ส่วนตัวนี้มันก็ตีได้แต่หินอย่างเดียวไง ได้แต่หินแต่ไม่ได้เยอะ ได้แต่ได้แต่หินอย่างเดียวแต่ได้เยอะ ส่วนอีกตัวหางหนาม หางหนามมันได้ มันได้รวมๆกันไง หินก็ได้เหล็กก็ได้ แต่มันไม่ได้เยอะไง ได้ ได้แบบ ปนๆกันอะ มันไม่ได้เยอะ ถ้าตัวนิ่ม ถ้าจะเอาเหล็ก เอ้ย เอาหินก็เอาตัวนิ่มอย่างเดียว เอาหินอย่างเดียว แค่นั้นเอง ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้มันจะ เป็นแบบ หา หาเหล็ก มันก็ได้เหล็ก เยอะเหมือนกัน ตัวมันโจมตีเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้โจมตี สองพัน โอเค โจมตียิ่งยิ่งโจมตีเยอะอะ มันก็จะยิ่งได้ ได้ ได้ทรัพยากรเยอะ เดี๋ยวลองทีนึง นะ ห้าร้อย อีกที พัน พันเก้ากับสองพัน <laughs> ได้ก้อนเหล็กเยอะมากอะ สำหรับตัวเนี้ย อันนี้โจมตี โจมตี สองร้อย แต่น้ำหนักก็เยอะ ผมอัพน้ำหนักก็อย่างเดียว ก็ได้แค่ร้อยกว่าๆนั่นเอง พลังโจมตีน้อย เลยร้อยกว่า ทุบเข้าไปหลายๆที โอเค มันจะได้น้อยไง พลังโจมตีมันน้อยอ่ะ แต่เราก็ต้องอัพเผื่อ ค่าน้ำหนักด้วย ส่วนตัวตีแรงก็ทีเดียวก็คงจะหนักแล้วแหละ <laughs> คงต้อง ต้องหาเพื่อนมาคอยเก็บของ เก็บของที่เราไปตีอ่ะ ตุบเดียวก็เยอะแยะแล้วอ่ะ <laughs> ตุบเดียวก็เป็นพันแล้วอ่ะ ก็คือได้เยอะ มันจะได้เยอะกว่า เซิร์ฟคูณสิบด้วยเนี้ย ได้เยอะมาก ถ้าไม่คูณก็น่าจะได้ประมาณร้อยกว่า นี่มันคูณอยู่ เป็นพันเงี้ย ถ้าเป็นพัน เซิร์ฟธรรมดาน่าจะร้อยกว่า ประมาณนั้น โอเค ก็เยอะอยู่ เยอะมากๆ แล้วก็ให้เพื่อนมาเก็บทิ้งไว้ให้เพื่อนเก็บ <laughs> ก็ต้องเล่นกันเป็นทีมแหละ ดูแล้วอะ ถ้าเก็บคนเดียวเล่นคนเดียวก็มันก็ยังยากอยู่ ต้องหานกมาขน หาอะไรมาขน โอเค ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว ไม่รู้จะมีอะไรขัดตกบกต้อง บกพร่อง เออ โอเค ก็ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชม ใครอยากดูคลิปอะไรต่อก็เม้นใต้คลิปไว้ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน ทีละคลิป ทีละตอน ทีละอย่าง โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม